สวัสดีครับ อยู่กับผม siho kung Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft Creative Let's Build นะครับ อ่ะ มา วันนี้เราก็จะมาเล่น เอ้ย วันนี้เราจะมาสร้าง อะไรดีหนอ เดี๋ยวดูละ ดูก่อน ผมขอลองก่อนนะ ผมไม่รู้ ผมไม่ได้เล่นนานแล้ว เอ๊ะ มีความกระตุก ไม่ใช่ ทำไมถึงทำ ไม่ได้ ดูแลทำอะไรดี อ๋อ รู้แล้ว เคยทำมาแล้ว อย่างแรกนะครับ ให้เราเตรียม บล็อกที่ทนลาวาได้นะครับ ผมจะใช้แค่นี้พอ เดี๋ยวๆหายหาย นี่ บล็อกแบบนี้ก็ได้ ทนลาวาได้นะครับ ไม่ไหม้ ต่อไปก็ลาวา แล้วก็ ใยแมงมุม ใยแมงมุม ปุ๊บ แล้วก็ทรายครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราวางแบบนี้ไป ปุ๊บ ปุ๊บ โทษทีครับ เมาส์ คลิกขวาแล้วมัน พัง เสร็จแล้ว ให้เรา เดี๋ยวค่อยวางแล้วกัน อย่างนี้ทำได้เลย ปุ๊บ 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 เออ นี่ แล้วก็ โอเควางเท่านี้ อันนี้จะทำเหมือนทรายดูดนะครับเอ้ยเป็นทรายเป็นก้อนแบบก้อนยาว ผมเคยทำมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นยังไม่รู้ไงตอนนั้นยังไม่มีช่อง มาลอง ให้วางสูงๆอ่ะ นี่ไงนะ นี่ นาฬิกาทรายนะครับเป็นเหมือนนาฬิกาทราย มันก็จะเป็นแบบนี้ เวลาจะแบบนับเวลาอะไรอย่างเงี้ย ถ้า เอ่อถ้าทรายหล่นมามันหล่นนะครับแสดงว่าหมายถึง หมดเวลาอะไรแบบนี้ครับเอาไว้เล่นแบบ เวลาเล่นกิจกรรมอะไรแบบนี้ก็ได้แอดมินอะไรแบบนี้ ไม่ต้องจับเวลานะแค่นับเป็นบล็อกอะไรแบบนี้ ปุ่ม ดับเบิลยู พังนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น อย่างอื่น สมมติผมนับเวลาแทนสร้าง นานๆนะครับ แต่มันจะหล่นก็ อึ๊บจึ๊บ อ่ะ ก็ นาฬิกาทรายของเราตอนนี้ กำลังหล่นลงมานะครับ แล้วตอนนี้ใกล้จะหมดเวลาหรือยัง ถ้าหมดเวลาแล้วคือจบนะครับ เราสามารถตีได้ใช่ไหม ตีไม่ได้ ตีไม่ได้ครับทรายที่ตีไม่ได้ อ่ะตีได้เฉยอ๋อ ตีมัน ตีเย็นมันเย็นโอ้โหโทษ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 อันผิดอันผิด อืม ปึ๊บ แล้วก็วางเรียงนุ่ม อันนี้ ไม่จบครับชอบชอบ ยังทำได้อยู่ ตอนแรกคิดว่ามันจะทำไม่ได้แหละทำไม่ได้ครับตอนแรกๆแล้วก็ทำมั่วๆเอาแต่มันก็ได้จริงนะครับ ปุ๊บปุ๊บ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ว้าว สุดยอดจัง